สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Midweek Spotlight นะครับ พบกับผมเต้วาสวัสดิ์บวรเสรีประไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยเช่นเคยนะครับ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ถือว่าปิดบวกได้กันเกือบหมดนะครับ โดยฝั่งของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ถ้าเอาเมื่อคืนเนี่ยบวกขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็น week to date ก็ขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตัว NASDAQ นะครับ ขึ้นมา หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนะครับ ถ้าเป็น week to date ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ฝั่งยุโรปนะครับ บวกได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะน้อยกว่านะครับ ถ้าดู week to date เนี่ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ทั้ง Stoxx หกร้อย แล้วก็ตัวฝรั่งเศสนะครับ จะมีเยอรมันที่เมื่อวานย่อไปบ้างเล็กน้อยนะครับ ฝั่งตัวเอเชียบวกกันได้ทั่วหน้านะครับ ฝั่งญี่ปุ่นจะบวกค่อนข้างแรงนะครับ ขึ้นมา สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ week to date นะครับ จีนตัวเอเชียขึ้นมา สอง นะครับ ฮั่งเส็งขึ้นมา หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ จะมีก็แค่ตัวของอินเดียนะครับ ที่ปิดลบนะครับ เพราะว่าโดนภาษี อยู่ หนึ่ง คนนะครับ ที่ยังเจรจาไม่ได้ในคู่ค้าหลักๆนะครับ ส่วนจีนเองก็มีการพอสภาษีไปอีก เก้าสิบ วันแล้วนะครับ เมื่อวานมีการประกาศมาเรียบร้อยนะครับ เดดไลน์เขาคือ สิบสอง สิงหานะครับ ก็ขยับไปอีก เก้าสิบ วันนู่นเลยนะครับ ตัวของหุ้นไทยยังปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวรอวันนี้นะจะเปิดทำการ แล้วก็จะ มีประชุม แบงก์ชาติด้วยนะครับ ก็ตลาดมองว่าอาจจะเป็นการลดดอกเบี้ย หนึ่ง ครั้งนะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทางของตัวอินโดเวียดนามบวกได้ทั้งคู่นะครับ เวียดนามนี่ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องนะครับ ขึ้นมา แปดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาทองคำนะครับ ก็ทรงๆนะฮะ จริงๆเกิดเรื่องมาเมื่อวันศุกร์ด้วยนะครับ ก็ ตัวของสเปรดระหว่างทองคำฟิวเจอร์ในนิวยอร์กกับที่ลอนดอนมันกระโดดขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ ปกติมันอยู่ประมาณ หกสิบ กว่าๆนะฮะ อันนี้ก็พุ่งขึ้นนะฮะ สาเหตุหลักก็คือ มีการไปถามตัวของ กงสุลนะครับ ว่า ทองคำที่นำเข้าจากสวิสเนี่ยจะเสียภาษีหรือเปล่า ซึ่งกงสุลบอกว่าเสีย นะฮะ ก็ทำให้สเปรด พุ่งทันทีนะครับ แล้วก็จริงๆ ปกติทองคำมันเป็นสินทรัพย์ทางการเงินนะฮะ มันได้เวฟอยู่แล้ว พอมันมีคำออกมาแบบนี้เนี่ยก็ คนก็แพนิคนะครับ เพราะว่าทองคำที่นำเข้ามาใหม่ก็จะเสียภาษีแพงขึ้นนะครับ สรุปแล้วก็เป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดเฉยๆนะครับ ก็ตัวทรัมป์เมื่อวาน ก็ออกมาบอกว่า ทองคำไม่เสียภาษีนะครับ ก็ทำให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นปกติหมดเลยนะครับ ก็เป็นส่วนที่มีความผิดปกติอยู่พักหนึ่งนะครับ ตัวน้ำมันดิบนะครับยังร่วงอยู่นะครับทั้งตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งวันแล้วก็ week to date นะครับ หลักๆก็ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา OPEC Plus ก็ เป็นการขยายกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นอีกนะครับ แล้วก็จะมีการคุยกันเรื่องของตัวทรัมป์ กับปูตินด้วยนะครับ ถ้าคุยกันรู้เรื่อง มีการหยุดยิงกันอะไรอย่างเงี้ยน้ำมัน รัสเซียก็จะออกมาขายได้ มากขึ้นนะครับ ก็ จะเห็นว่า downside น้ำมันก็ ยังค่อนข้างเปิดกว้างอยู่นะครับ bond yield นะฮะตัวสองปีกับสิบปีนะครับตัวสองปีเมื่อวาน ร่วงลงมา สอง จุดหนึ่ง bip นะครับ ตัวสิบปีขึ้นไปบ้างนะครับก็หลังๆเมื่อวานเงินเฟ้อ ของอเมริกามันออกมา <coughs> ต่ำกว่า เรียกว่าต่ำกว่าที่กังวลไว้แล้วกันนะแต่ว่ามันออกเท่ากับคาดนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ มันมีแบบหลายๆฝ่ายมองว่าไอ้ภาษีมันจะมีผลต่อเงินเฟ้อหรือเปล่านะครับก็ออกมาค่อนข้างค่อนข้าง ดีนะครับ สำหรับ <coughs> ตัวเลขอื่นๆนะครับในช่วง สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะมีตัว พี เอ็ม ไอ นะครับของอเมริกาจาก ไอ เอส เอ็ม นะครับภาคบริการมันออกมาผิดหวังนะครับ ห้าสิบจุดหนึ่ง นะครับ เกือบจะ หลุดไปในโซนที่ไม่ขยายตัวแล้วนะครับ ห้าสิบ คือจุด จุดตรงนั้นนะฮะ แล้วก็ถ้าไปดูข้างในครับตัวดัชนีราคานะครับจ่าย มันกระโดดขึ้นนะครับ price เนี่ย หกสิบเก้าจุดเก้า นะครับ ขยายตัวแรงมากนะครับ ก็เป็นอันหนึ่งที่คนก็กลัวว่าเงินเฟ้อในภาคบริการมันจะสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ ซึ่งมันสูงขึ้นจริงๆนะครับ ในในตัวเลขเงินเฟ้อเมื่อวานนี้นะครับ ถ้ามาดู ตัวเงินเฟ้อก่อนนะ เงินเฟ้อของอเมริกาเนี่ย เมื่อวานก็ออกมา ถ้าเป็นตัว headline นะครับ แท่ง สี ฟ้าๆนะครับ กราฟสีฟ้าๆ ออกมา ศูนย์จุดสอง นะครับ เท่ากับคาดเลย ตัวคอพื้นฐานนะครับ ออกมาสีแดงนะครับ ศูนย์จุดสาม เท่ากับคาด เช่นเดียวกัน นะครับ ก็ไปดูหมวดที่เป็นหมวดที่โดนภาษีครับ ส่วนใหญ่ ก็ถือว่าไม่ได้มีการเร่งตัวขึ้นอะไรที่มันน่ากังวลนะครับ สะท้อนว่าบริษัทต่างๆเนี่ย ก็ยังมีความลังเลในการจะผลักคอสมาให้กับผู้บริโภคนะครับ ก็จะแบกรับ ไว้บางส่วนครับ ทำให้เงินเฟ้อภาคสินค้าก็ยังไม่ขึ้น นะครับ อันนี้เป็นข่าวที่ บอกว่า tariff ยัง ไม่ได้มีผลต่อเงินเฟ้อมากนักนะครับ แล้วทำไมเงินเฟ้อตัวคอกระเด้งขึ้นขึ้นขึ้นมาสองเดือนแล้วนะครับ สาเหตุหลักๆก็มาจาก ตัวเงินเฟ้อ super core นะครับที่เป็นภาคบริการเป็นหลักเลย พวกค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าทำฟัน ค่ารักษาพยาบาลที่มันพุ่งขึ้นสามตัวนี้นะครับเป็นหลัก ก็ทำให้เงินเฟ้อภาพรวมมันดูเหมือนจะขึ้นจากเดือนก่อนนะครับ แต่ว่าสินค้าอย่างที่เล่าสินค้ามัน ไม่ได้น่ากังวลนะครับ เรื่องที่มันโดนภาษีเต็มๆนะครับมันโดนแค่สามหมวดที่เล่าไปเมื่อกี้เท่านั้นนะครับ พอภาพไปแบบนี้เนี่ย ตลาดเมื่อคืนก็ price in แล้วว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย ในการประชุมเดือนกันยายนนี้นะครับให้โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็มีคุณสกอตต์เบเซนต์เมื่อวานรัฐมนตรีคลังนะออกมาบอกว่าจริงๆเฟดควรจะลดดอกเบี้ย ห้าสิบ ปิบด้วย เพราะว่า ตัวเลขภาคแรงงานที่ออกมาเมื่อสิ้นเดือนนะฮะมันออกมาแล้วมันมีการ revise ของเก่าลงค่อนข้างเยอะนะครับเป็นตัวเลขที่อ่อนแอ ดังนั้นถ้าเฟดเห็นตัวเลขนี้ก่อนอ่ะอาจจะลดดอกเบี้ยไปตั้งแต่เดือน กรกฎาคมไปแล้วนะครับ ดังนั้นพอมาเป็นกันยาลดอีกยี่สิบห้า สองครั้งก็ต้องห้าสิบครับนี่คือสิ่งที่แกแกแกบอกเอาไว้นะครับแต่ว่ามุมมองของเราก็คือเรามองว่าน่าจะลดดอกเบี้ย ยี่สิบห้า ปิบเท่านั้นนะครับ แล้วก็จริงๆมีการตั้ง กรรมการเฟดเข้าไปชั่วคราวคนใหม่ด้วยครับเป็นสายโดวิชครับชื่อคุณมิแรนนะครับ แล้วก็แคนดิเดตประธานเฟดคนใหม่ ตอนนี้คุณทรัมป์เปลี่ยนโทนแล้วนะครับอาจะมาสรรหาจาก คนในมากขึ้นนะคนในคือในเฟดนะฮะไม่ใช่ในรัฐบาลก็เป็นการ หลีกเลี่ยงเรื่องของการข้อครหาการแทรกแซงจาก การเมืองนะครับก็จะเอาคนในแหละแต่ว่า จะเป็นแนวที่เป็นกรรมการที่โดวิชหน่อยนะครับก็จะได้ลดดอกเบี้ยด้วยโดยที่ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นการแทรกแซงจากการเมืองนะครับ ส่วนภาษีนะครับจริงๆมีผลไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็ตอนนี้ทำให้อัตราเฉลี่ยนะครับมันขึ้นมา ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละที่เข้าอเมริกานะครับของเดิมเนี่ยที่มันมีการพอสเนี่ยมันอยู่มา สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเอฟเฟกต์มันขึ้นนิดหน่อยไม่ได้เยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ ไม่ได้คิดว่าจะมีผลอะไรเยอะเพราะว่าเงินเฟ้อ เห็นไปแล้วไม่ค่อยมีการผลักภาษีขึ้นไหมขึ้นแต่ขึ้นน้อยกว่าที่ทุกคนกังวลไว้ก่อนที่จะจะถึง deadline ช่วงสิ้นเดือนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ทำมาให้ดูกันว่า ตลาดอาจจะค่อนข้างผ่อนคลายเรื่องของตัวตัวภาษี ทำมากขึ้นนะยังเหลืออินเดียที่ยังคุยไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวดูกันต่อว่า เขาจะ move ไปในในท่าไหนนะครับ แต่ส่วน ตัวที่ออกมาอีกเหมือนกันที่ยังไม่ได้โชว์คือตัว non farm productivity นะครับผลผลิตภาคการ นอกภาคการเกษตรนะครับมันดีขึ้นแต่มาเป็นบวกแล้วหลังจากที่ไตรมาสหนึ่งมันติดลบลงมานะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณบวกว่าเศรษฐกิจมันก็ยังไปได้เรื่อยๆนะครับไม่ได้แย่นะครับแล้วก็ถ้าไปดู Unit Labor Cost ของไตรมาสสองเส้นสีฟ้าก็ลดลงแล้วนะครับแสดงว่า ค่าจ้างไม่ได้มีผลต่อเงินเฟ้อแล้วในตอนนี้นะก็เป็นการเปิดรูว่าเฟดสามารถคัดดอกเบี้ย ได้นะครับ สำหรับ พี เอ็ม ไอ นะครับเมื่อกี้เล่าไปคร่าวๆนะครับภาคบริการก็ถ้าดูเส้นสีแดงคือตัว headline เนี่ยมันลงมาเรื่อยๆนะครับซึ่งอเมริกาเขาค่อนข้างหนัก ไปทางภาคบริการนะเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีแหละภาคบริการมันเริ่ม ขยายตัวน้อยมากๆนะครับถ้ามาดูเนี่ย ข้างในอันที่มันหดตัวไปเลยคือตัว employment index นะครับเป็นการจ้างงานนะคือ ต่ำ ห้าสิบหดตัวลงมานะครับซึ่ง น่ากังวลนิดนึงเพราะว่าภาคบริการทำให้จ้างงานแล้วเราเห็น non-farm ที่ออกมามันก็โดน revise down ค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวดูกันต่อไม่แปลกอะไรไม่แปลกเพราะว่า มันเป็นช่วงที่ ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายภาษีจะโดนเก็บที่กี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ครับดังนั้นบริษัท ต่างๆอาจจะชะลอการจ้างงานไว้ก่อนนะครับจึงเห็นว่ามันหดตัวลงมา <coughs> ข่าวดีก็คือ ถ้าไปดู jobless claim มันก็ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ แสดงว่า เขาแค่อาจจะไม่จ้างเพิ่มเฉยๆแต่ก็ยังไม่ได้มีการปลดพนักงานนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ ยังค่อนข้างค่อนข้าง ไม่ได้น่ากังวลนะครับแค่ไม่ได้จ้างแต่ก็ไม่ได้ปลดนะครับก็ก็ก็เดี๋ยวดูกันต่อตอนนี้ทุกอย่างชัดเจนแล้วว่าแต่ละชาติโดนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็อาจจะ เห็นตัวเลขจ้างงานฟื้นได้เหมือนกันในช่วงเดือน ถัดไปนะครับ อ่ะส่วนญี่ปุ่นนะครับก็ มีการออกมา revise ตัวคาดการณ์ จี ดี พี growth ของปีนี้ลงนะครับให้ดู แท่งตารางช่องที่สองกับช่องที่สามครับปีสองห้าสองหกเป็นการ forecast ณเดือนสิงหานะครับอันแรกนะแถวแรกเลยเป็นของเดือน มกราคมนะครับก็จะเห็นว่า real จี ดี พี นะครับมันถูก revise down ปีนี้นะครับจาก หนึ่งจุดสอง ลงมาเหลือหนึ่ง เหลือแค่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับปีหน้า เหลือ ศูนย์จุดเก้า นะครับเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างต่ำลงเยอะเหมือนกันเพราะว่าโดนภาษีจากคุณทรัมป์แล้วก็เงินเฟ้อขึ้นแล้ว เดี๋ยวดอกเบี้ยควรจะต้องปรับตัวขึ้นได้ทุกอย่างชัดเจนหมดแล้วนะครับก็ ทำให้ growth จะโตน้อยลงในปีนี้ปีหน้านะครับ แต่ว่าหุ้นญี่ปุ่นนะครับ สี่หมื่น กว่าไปแล้วนะครับก็ระวังกันด้วยนะครับภาพ เศรษฐกิจคือโตน้อยลงเรื่อยๆนะเงินเฟ้อเริ่มสูงขึ้น ดอกเบี้ยควรจะต้องขึ้นตามมานะครับก็เป็นภาพที่ต้องระวัง หุ้นญี่ปุ่นด้วยนะครับ ถ้ามาที่ตัวของ จีนนะครับจริงๆมีเงินเฟ้อออกมา ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งจะเรียกว่าเงินเฟ้อก็ไม่เชิงนะมันออกมาในแนวแบบฝืดๆหน่อยนะครับตัว headline ซี พี ไอ ยังอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป๊ะนะครับยังไม่ได้กลับมาเป็นบวกนะครับแล้วก็ ตัวเงินเฟ้อผู้ผลิตนะครับ พี พี ไอ เนี่ย ติดลบมากขึ้นเป็น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสะท้อนว่า ยังเป็นการคัด <coughs> ราคาแข่งกันอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเอา ราคาลดราคาเพื่อส่งออกหรือเอามาบริโภคในประเทศก็ตามนะครับดังนั้น ภาพเนี้ยบอกเราว่า ดีมานด์ข้างในจริงๆแล้วยังค่อนข้างอ่อนแอ พอสมควรนะครับ <coughs> ถ้ามาดูอีกอันหนึ่งครับเป็น พี เอ็ม ไอ ภาคบริการนะครับ จะเห็นความต่างก็คือมีสองเส้นนะเส้นสีขาวมา จากการ survey ของ เอส แอนด์ พี นะเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันคือของตัว Official นะทางการของจีนเองนะครับ มีความต่าง เอส แอนด์ พี เนี่ย เขา survey มาแล้วมันกลับมาขยายตัวค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าไปดู Official เนี่ยมัน ทรงๆเลย ห้าสิบ นะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพที่ เห็นความต่างแล้วว่ามันมีการเติบโตไม่เท่ากันนะครับ ภาค ที่ เอส แอนด์ พี เขา capture เยอะเนี่ยเป็นภาคที่เกี่ยวกับ ส่งออกนะครับ ส่งออกเราเห็นแล้วมันโตดีเพราะว่า ดั้มราคาแล้วก็ขาย ไปยุโรปมาเอเชียมากขึ้นนะครับก็โต แต่ Official เนี่ยเน้นในประเทศมากมากกว่าก็ไม่โตนะครับ เป็นภาพที่ มันค่อนข้าง misleading หน่อยก็คือจริงๆแล้ว demand ในประเทศไม่ได้ฟื้นนะครับมันเป็นการ cut cost เพื่อส่งออกมากกว่าอย่างที่เราเห็นในหน้าที่แล้ว นะครับ ก็จะเป็นภาพที่จีน mix นะฮะ ก็คิดว่าจีนน่าจะค่อยๆค่อยๆฟื้นได้ถ้าเขาคุยกันรู้เรื่องกับคุณทรัมป์ซึ่งมัน pause deadline ไปแล้วนะครับเดี๋ยวว่ากันต่อว่าจะคุยกันได้เรื่องของตัวชิป เรื่องของตัว rare earth แล้วก็จะมีดีลออกมาหรือเปล่าครับดีลอ่ะ คุณทรัมป์เองกับฝั่งที่เป็นจีนเองก็บอกว่ามันใกล้ใกล้มากๆแล้วนะใกล้จะคลอดแล้วก็เดี๋ยวดูกันต่อว่า จะออกมาได้จริงเมื่อไหร่นะครับ ก็สัปดาห์นี้จริงๆก็จะไปตามแค่ตัวเลข พี พี ไอ ด้วยนะครับมันก็จะเอามาคำนวณ พี ซี อี นะครับ ก็เมื่อวาน ซี พี ไอ ต่ำมาแล้ว เดี๋ยวดู พี พี ไอ ด้วยถ้ามันออกมาต่ำอีกก็ พี ซี อี คงไม่ขึ้น ก็จะมีการเปิด room ให้เฟดคัดดอกเบี้ยได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขก็ค้าปลีกของอเมริกาในวันศุกร์นี้นะครับ ก็เป็นภาพที่จะบอกว่า จ้างงานไม่เยอะ แต่ถ้าคนยังใช้จ่ายโอเคอยู่ มันก็ พอไปได้ในแง่ของตัวตัวเศรษฐกิจ อเมริกา ก็เน้นเรายังชอบตัวที่เป็นหุ้น tech อยู่นะครับในฝั่งหุ้น growth หุ้น tech นะครับอย่างตัว อี เอส ยู เอส Blue Chip หรือ อี เอส ยู เอส Tech นะครับ แล้วก็กระจายมายังเอเชีย มากขึ้นด้วยเพราะเอเชียเริ่มฟื้นแล้วนะครับ จะมีแค่อินเดียที่ ยิงเศรษฐกิจเขาโตค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่ามันมาโดน sentiment เชิงลบเรื่องภาษีเข้ามาเฉยๆนะครับจีนเริ่มฟื้นแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ติดตามผลการประชุมกนง.ของบ้านเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ